ปล่อยฉันลงได้แล้ว นี่ตัวแค่นี้ยังจะมาแบกคนอื่นอีก
แล้วแบกได้ไหมล่ะ
แล้วนี่เธอจะมายุ่งเรื่องของฉันทำไมเนี่ยฉันกำลังจะได้เงินคืนอยู่แล้วเชียว
ได้เงินคืนนั่นเหรอ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าไอ้นั่นมันกำลังทำร้ายเธออะ ไม่งั้นเธอคงไม่ตกอยู่สภาพแบบนี้หรอก นี่ ฉันถามเธอจริงๆนะเธอชอบโดนเอาเปรียบหรือไงฮะ
ใครมันจะชอบโดนคนอื่นเอาเปรียบฮะ
แล้วเธอปล่อยคนอื่นทำแบบนี้กับเธอได้ยังไง เธอก็มีสมองนี่ บางทีนะเธอก็ต้องใช้ความรู้สึกของเธอแก้ปัญหาซะบ้าง ไม่ใช่ใช้แต่เหตุผลเธอถึงเป็นแบบนี้ไง
แล้วเธอคิดว่าฉันชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้มากนักหรือไง คิดว่าฉันไม่อยากสู้เหรอ แต่ฉันก็ตัวแค่นี้จะไปทำอะไรใครเขาได้อะ ฉันไม่ได้มีเงินไม่ได้มีอำนาจเหมือนพ่อเธอนะ ฉันมันก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา
นี่ เธอฟังฉันนะ ถึงเธอจะเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาเนี่ย แต่เธอก็สามารถสู้ได้ เชื่อฉัน มองตาฉันสิ เธอสู้ได้ งั้นเอางี้ ถ้าเธอต่อยหน้าฉันเนี่ย ฉันจะยอมไปติวกับเธอเลย สัญญา
เธอว่าไงนะ ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ชอบใช้ความรุนแรง
งั้นแล้วแต่นะ
แล้วฉันจะไปเชื่อเธอได้ไงอ่ะ ถ้าเกิดว่าฉันต่อยเธอแล้วเธอเอาไปฟ้องพ่อ ฉันก็ซวยอะดิ
นี่ไงเธอยังขี้ขลาดเหมือนเดิมเลย ฉันไปละ
เธอ
โอ๊ย ใช้ได้นี่ เธอเก่งขึ้นละ
งั้นแปลว่า หลังจากนี้ เธอจะยอมติวกับฉันแล้วใช่ไหม ถ้าเธอไม่เข้าใจบทเนี้ยเธอก็จะไม่มีวันทำข้างบนกระดานได้
โอ๊ย ไงบ้านี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็ เธอจะเอา หน้ามาใกล้ฉันทำไมอ่ะ
ก็ฉันอยาก
อยากอะไร
ฉันอยากจะรู้ ว่าปากของเธอเนี่ย นุ่มแค่ไหน
เธอบ้าปะเนี่ย
ฉันพูดจริงนะ เธอไม่อยากรู้หรอ ว่าปากของฉันเนี่ย นุ่มขนาดไหน
เฮ้ย ทำอะไรกันอะ
เปล่า ก็ติวไง เข้ามามีอะไร
พี่เอาขนมมาให้
ออกไปแล้วหรอกฉันจะติว ยิ้มแหล่งเธอ
เปล่าซะหน่อย
หัดเป็นกุลสตรีบ้างนะ ให้มันน้อยๆหน่อย ฉันเองก็พอจะรู้ตัวนะว่าฉันมันก็เท่พอตัว แต่เธอก็หัดห้ามใจไว้บ้าง เพราะเวลาเธอมองฉันเนี่ย ฉันแทบจะละลายไปทั้งหัวใจแล้วว่ามันไม่มีสมาธิติว
หลงตัวเองชะมัด
ฉันพูดจริง เธอชอบฉัน ฉันมองจากดาวอังคารฉันยังรู้เลย
พูดบ้าอะไรเนี่ย ติวต่อได้แล้ว แล้วสรุปเมื่อกี้ที่สอนไปอ่ะเข้าใจปะ
ไม่ โอ๊ย ปวดหัว คุกกี้อะไรเนี่ยกินแล้วปวดหัวปวดหัว วันนี้พอแล้วได้ไหมอ่ะ สมองฉันไม่รับอะไรละ
นี่เธอคิดว่าเธอทำแบบเนี้ยแล้วผลการเรียนเธอมันจะดีขึ้นไหมคิดว่าตัวเองจะสอบเข้ามหาลัยได้เหรอ ดูเกรดตัวเองก่อน
เฮ้ย เธอไปเอามาได้ไงเนี่ย
พ่อเธอให้มา
พ่อนะพ่อ แต่ช่างมันเถอะ วันนี้ฉันอยู่ติวกับเธอทั้งวันและ เธอต้องให้รางวัลฉันโดยการพาฉันเนี่ยไปที่ที่หนึ่ง
ไปไหน นี่ มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงตั้งแต่แรกนะ
เธอนา ไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไปเร็ว อะไร ลืม ไปเร็ว
เราสรุปจะพาฉันไปไหนเนี่ย
นะ
เธอพาฉันมาที่นี่อะนะ แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ เป็นไง น่ากินปะ
ก็ น้ำแข็งใสธรรมดาทั่วไปปะ
เธอรู้ไหมทำไมฉันถึงพาเธอมาที่นี่
ก็เพราะว่าเธออยากกิน เธอก็เลยพาฉันมาไง
อันนั้นก็เกี่ยว แต่หลักๆก็ไม่ใช่ เธอเห็นน้ำแข็งใสถ้วยนี้ไหม
เห็นสิ
ตอนมันเป็นน้ำแข็งเปล่าๆเนี่ย มันก็มีน้อยคนมากที่จะหยิบมันขึ้นมากินเล่น ไม่มีใครบนโลกอ่ะอยากกินน้ำแข็งเพียวๆหรอกนะ เขาเลยพยายามหาสีมาใส่ ใส่รสชาติให้กับมัน เอาไปทำเป็นไอติมบ้าง น้ำแข็งใสบ้าง มันเลยดูมีสีสันน่ากินแบบนี้ไง สิ่งที่ฉันอยากจะบอกเธอก็คือ ฉันอยากให้เธอเติมสีสันให้กับตัวเองบ้าง ชีวิตเธอเนี่ยไม่จำเป็นต้องเครียดตลอดเวลาเลยรู้ไหม อย่าทำตัวเป็นน้ำแข็งเปล่าที่ไม่มีใครสนใจสิ เพราะตัวเธอมันมีค่า ตอนเธอยิ้มอ่ะ น่ารักมากเลยรู้ไหม
เธอนี่ช่างพูดเนาะ
ทำไม ถึงฉันจะโง่วิชาการเนี่ย แต่วิชาชีวิตฉันพอตัวนะเว้ย ยิ้มอะไร อย่าบอกนะว่าเขินฉันอะ
เขินบ้าอะไร ฉันไม่ได้เขินซะหน่อย
เอ้า ก็นึกว่าเขินที่ฉันพูด ฉันน่ะก็รู้ตัวอยู่นะว่าฉันน่ะมันมีเสน่ห์ ใครๆก็ตกหลุมรักเป็นธรรมดา
มันน่าเกินไปปะ
แล้วนี่จะกินได้ยัง ละลายหมดแล้วเนี่ย
กินก็ได้ แต่ว่าพอกินเสร็จแล้วอะไปส่งฉันด้วยนะ
อืม
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
ว่าไง
ใจคอเธอเนี่ยจะไม่ชวนฉันขึ้นห้องหน่อยเหรอ นี่ฉันอุตส่าห์มาส่งเธอเลยนะ
จะขึ้นไปทำอะไร
หิวน้ำ
เดี๋ยว เมื่อกี้เธอเพิ่งกินน้ำแข็งใสไปนะ กลับไปเลย ฉันไปแล้ว ขึ้นไปกินน้ำบนห้องก่อนไหม นั่งก่อนดิ น้ำ หิวน้ำไม่ใช่เหรอ
ขอบใจ นี่ ฉันถามเธอจริงๆเหอะ เธออยู่ได้ด้วยเหรอห้องแค่นี้เองอะ ที่บ้านแวะมาหาบ้างหรือเปล่า ถ้าเป็นฉันนะ ถ้าพ่อได้เห็นฉันอยู่ในสภาพห้องแบบนี้เนี่ย คงให้ฉันกลับบ้านอะ
ทำไงได้ล่ะ ก็ฉันไม่มีเงินเหมือนคนอื่นเขานี่ ต้องทำงานส่งตัวเองเรียน ไหนจะต้องจ่ายค่าเทอมน้องอีก อะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดอะ กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันแต่ละคืน ก็หนักเอาเรื่องอยู่ แต่ในเมื่อฉันเลือกแล้ว ฉันก็ต้องสู้ ถ้าไม่สู้ ก็แค่แพ้ นั่นแหละ เหตุผลที่ฉันไม่อยากให้คนที่บ้านเห็นฉันลำบาก
เธอคงเหนื่อยมากสินะ
เหนื่อยสิ เหนื่อยมากเลยอ่ะ
งั้นต่อไปนี้ ฉันจะเป็นคนดูแลเธอเอง ถ้าเธอเหนื่อยตอนไหน เธอซบที่ไหล่ฉันได้เสมอนะ